รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ลุ่มน้ำสายบุรี สายน้ำที่อยู่สุดปลายด้ามขวาน ชายแดนไทยมาเลเซีย มีพื้นที่ประมาณ 3,200 กว่าตารางกิโลเมตร ต้นทางแห่งสายน้ำนั้น ตั้งต้นจากยอดเขาสันกาลาคีรี ไหลผ่านเขตต้นน้ำ สู่อำเภอสุขิริน อำเภอศรีสาคร อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ก่อนจะไหลลงสู่ทะเลที่อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี และหากจะกล่าวถึงชีวิตของผู้คนบนลุ่มน้ำสายบุรี สิ่งหนึ่งที่ยังคงจารึกอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์แห่งลุ่มน้ำก็คือการได้รับการขนานนามมานานนับพันปี ว่าเป็นผืนน้ำแห่งทองคำที่เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ จนกลายเป็นเป้าหมายที่ดึงดูดผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม ให้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัย จนเกิดเป็นดินแดนแห่งพหุวัฒนธรรม
เทือกเขาสันกาลาคีรีนะครับมันเป็นเทือกเขาที่วางตัวตามเส้นทางแบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับมาเลเซีย ดังนั้นเทือกเขาสันกาลาคีรีนี้มันก็มีทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งมาเลนะครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งไทย ก็มันกินมาตั้งแต่จังหวัดนราธิวาสไปยังยะลา แล้วมันก็มีที่มันแยกส่วนมาจังหวัดปัตตานีด้วย แล้วก็มันไปสงขลาแล้วก็ไปสตูล ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเทือกเขาขนาดใหญ่ แล้วก็มันวางตัวตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียในปัจจุบันนะครับ แต่จริงๆแล้วในอดีตเนี่ย เทือกเขาแห่งนี้มันไม่ใช่เทือกเขาที่เป็นเขตแดน ของผู้คนนะครับเพราะว่าเราสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่โบราณมาเนี่ยก็มันจะมีเส้นทางข้ามคาบสมุทรแม่น้ำที่สำคัญเนี่ย ต้นกำเนิดของมันจะอยู่ที่เทือกเขาสันกลาคีรีแล้วก็มันก็จะไหลลงทั้งฝั่งตะวันออกในฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งตะวันตกในฝั่งอันดามันหุบสายบุรีก็เช่นเดียวกันมันก็เริ่มต้นที่อำเภอสุขีริน แล้วมันไหลมาอำเภอแว้งอำเภอจะแนะศรีสาครหรือเสาะในนราธิวาสแล้วมันก็ไหลเข้าเขตอำเภอรามันจังหวัดยะลา แล้วก็มันไหลออกอำเภอกะพ้อและอำเภอสายบุรีเนื่องด้วยแม่น้ำสายบุรีเนี่ยนับว่าเป็น แม่น้ำที่มีขนาดไม่ได้ยาวมากแต่มันก็100 กว่ากิโล แล้วก็เป็นแม่น้ำหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีการสร้างเขื่อนหรือสร้างฝายอะไรที่ไปกั้นการไหลธรรมชาติของน้ำดังนั้นความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำสายบุรีเนี่ยก็ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ แล้วก็อย่างมากด้วย เราเห็นได้จากสภาพแวดล้อมสภาพธรรมชาติริมแม่น้ำสายบุรีแล้วก็การใช้ชีวิตแล้วก็การใช้ประโยชน์จากแม่น้ำสายบุรีของคนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยยังคงใช้ประโยชน์จากแม่น้ำสายบุรีได้อย่างเต็มที่อันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่าแม่น้ำสายบุรีเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
สายน้ำจากธรรมชาติที่คอยชุบเลี้ยงชีวิตของผู้คนสองฝากฝั่งแม่น้ำสายบุรี ที่มีอายุยาวนานกว่า 1,300 ปีแห่งนี้นั้น หากมองย้อนกลับไปในอดีต หุบเขาสายบุรีถือได้ว่าเป็นบริเวณท่าเรือสำคัญในการส่งสินค้าจากต่างแดน และเป็นที่กำบังลมมรสุมให้กับเหล่าพ่อค้านักเดินเรือที่เดินทางเข้ามาแลกเปลี่ยนสินค้ากับผู้คนที่อาศัยอยู่ในหุบเขาสายบุรี ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางชีวภาพของการหาอยู่หากิน จนเกิดเป็นสวนวัฒนธรรม ที่สร้างความสัมพันธ์และเกื้อกูลกันในกลุ่มผู้คนในหุบสายบุรีมาตั้งแต่ครั้งโบราณ แม้วันนี้แม่น้ำสายบุรีจะเล็กลง แต่ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ของผู้คนที่พึ่งพิงสายน้ำแห่งทองคำในอำเภอสายบุรี ยังคงอาศัยอยู่ร่วมกันบนความต่างวัฒนธรรมและจารีตประเพณีได้อย่างสงบสุขดังเช่นอดีตที่เคยเป็นมา
เมื่อก่อนเนี่ยครับปัตตานีเนี่ยถือเป็นเมืองท่าเมืองหนึ่งที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเมืองหลักๆที่เป็นรองนั่นก็คือมะละกานะครับในช่องแคบมะละกาอย่างที่เราทราบกันดีครับมะละกาเป็นเมืองที่มีความสำคัญมากๆนะครับในยุค ปี ศตวรรษที่ 15 นะครับเป็นศูนย์กลางของการค้าขายต่างๆและหนึ่งในเมืองที่ไปทำการค้าขายกับมะละกาเนี่ยก็คือปัตตานีการเดินทางสมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เดินทางทางบกแต่จะเดินทางทางเรือ เพราะฉะนั้นจากมะละกาลงมาก็จะเป็นเทอร์มาเซกซึ่งก็คือสิงคโปร์ หลังจากสิงคโปร์ก็วนขึ้นมาก็จะเป็นรัฐปะหัง ปะหังเป็นกลันตันเป็นตรังกานูแล้ววนกลับมาปัตตานีแล้วก็ปัตตานีเนี่ยเป็นเมืองท่าหนึ่งที่สำคัญดังนั้นเนี่ยครับเมื่อมันเป็นเมืองท่าหนึ่งที่สำคัญเนี่ยครับก็จะมีเรือสินค้ามาจอดแวะเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับแล้วก็ปัตตานีเองนะครับในยุคก่อนหน้านี้เนี่ยก็ มีหน้าที่หลักอีกประการหนึ่งนั่นก็คือเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ศาสนาครับจนได้รับการขนานนามว่าเป็นระเบียงแห่งเมกะเพราะฉะนั้นจึงเป็นสถานที่ที่สำคัญและเป็นที่รวมกันของคนที่มาเรียนศาสนาคนที่ทำการค้าขายและเป็นที่แวะพักก่อนจะเข้าไปสู่กรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นอาณาจักรใหญ่ในภาคพื้นทวีปครับ ทุกพื้นที่ครับที่มีความเจริญรุ่งเรืองครับก็ต่างจะมีคนเนี่ยครับเข้าไปเพื่อแสวงหาผลประโยชน์และเช่นเดียวกันในโต๊ะโมะเนี่ยครับก็เป็นพื้นที่ที่มีการค้าขายมีความร่ำรวยนะครับเป็นแหล่งที่คนเข้าไปแสวงโชคไปทำมาหากินได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นพื้นที่ที่มีคนที่เข้าไปอย่างหลากหลายแม้กระทั่งคนจีนอย่างที่เราทราบกันฮิวซินจิวอาฟัตนะครับมีคนมาลายูเองก็เข้าไปหรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เข้าไปหลังจากนั้นซึ่งก็คือฝรั่งเศส
ในอดีตแม่น้ำสายบุรีที่ทอดยาวกว่า 170 กิโลเมตร ได้เคยถูกสำรวจพบว่ามีแร่ทองคำสูงจนติดอันดับ1ใน 9 ของประเทศไทย ซึ่งครั้งหนึ่งมีชาวฝรั่งเศสได้รับสัมปทานการทำเหมืองแร่ทองคำ ที่ภูเขาโต๊ะโมะ และต่อมารัฐบาลไทยได้เข้าไปดำเนินการต่อ แต่หลังจากเกิดสงครามอินโดจีนทำให้กิจการเหมืองแร่ทองคำต้องปิดตัวลง และถึงแม้เวลาจะเดินหมุนผ่านไป แต่วิถีชีวิตและภูมิปัญญาการร่อนทองแบบดั้งเดิมที่ชาวสายบุรีสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น กลับไม่เคยจางหายไป ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ก็ยังคงยึดอาชีพร่อนทองเป็นอาชีพเสริมหลังจากการทำเกษตร
สินค้าที่สำคัญนะครับของปัตตานีในยุคนั้นเนี่ยก็คือทองคำและดีบุกนะครับซึ่งทองคำเนี่ยอย่างที่เราทราบกันครับมันจะมีแหล่งทองคำอยู่ที่ ในจังหวัดนราธิวาสนะครับในขณะที่ตลอดแม่น้ำสายบุรีเนี่ยครับก็จะมีแร่ที่สำคัญนั่นก็คือดีบุกซึ่งทั้งทองคำและดีบุกเนี่ยครับเป็นแร่ที่สร้างประโยชน์ให้กับรัฐปัตตานีในสมัยก่อนอย่างมากครับจนเลยมาถึงสมัยที่ปัตตานีเนี่ยได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสยามก็ยังคง มีการค้นหาหรือว่ามีการเสาะหาแร่เหล่านี้ครับแล้วเพิ่งจะหยุดไปเมื่อไม่นานมานี้ครับหลังจากที่มีการเข้าไปของกลุ่มคอมมิวนิสต์นะครับที่ไปใช้พื้นที่นะครับตรงนั้นก็ทำให้การเข้าไปแสวงโชคหรือเข้าไปทำแร่ตรงนี้ครับหายไปแล้วก็ต้องหยุดไปครับ
ทองคำที่ไหลมาตามกระแสน้ำดึงดูดพ่อค้าและนักลงทุนให้เข้ามาแสวงหาความมั่งคั่งจากแม่น้ำสายบุรี โดยเฉพาะพ่อค้าชาวจีนฮกเกี้ยนที่ชื่อ ฮิวซินจิ๋ว ฮิวซินจิ๋วนำลูกมือราว50 คนเข้ามาขุดหาทองคำด้วยวิธีการร่อนเอาตามสายน้ำ โดยเริ่มจากปลายลำน้ำสายบุรีที่บ้านกาลูบีเลาะขึ้นไปจนเกือบถึงเขตมาลายูซึ่งก็คือบ้านโต๊ะโมะตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิรินในปัจจุบัน
ในส่วนของฮิวซินจิ๋วเนี่ยนะครับ ตามหลักฐานเนี่ยนะครับไม่พบการเข้ามาที่ชัดเจนแต่ตามหลักฐานก็น่าจะพบว่าเขาอยู่ในสยามเนี่ยในช่วงรัชกาลที่ 4 จนมาถึงรัชกาลที่ 5 ในขณะที่หลักฐานที่ชัดเจนอีกส่วนหนึ่งก็คือมีการตั้ง ฮิวซินจิ๋วเนี่ยเป็นคุณพระวิเศษสุวรรณภูมินะครับที่ทำหน้าที่ในการเก็บสวยเก็บอากรและคอยส่งนะครับทองจากทางภาคใต้เนี่ยครับขึ้นไปให้ ทางส่วนกลางของสยามในช่วงนั้นครับเมื่อฮิวซินจิ๋วเข้ามาเนี่ยครับฮิวซินจิ๋วก็เอากระบวนการต่างๆวิธีการต่างๆหรือแม้ทั้งประสบการณ์ของตัวเองครับมาจัดการ ต้องบอกว่าจัดการ สร้างระเบียบ สร้างเงื่อนไข ในการใช้งานหรือว่าในการร่อนทองในพื้นที่ครับกำหนดกะเกณฑ์ให้ชาวบ้านแถวนั้นยังไม่ได้ร่อนตามอำเภอใจก็คือร่อนแล้วต้องเอามาขายแล้วในส่วนของเขาเองเนี่ยก็จะมีวิธีการร่อนในส่วนของตัวเองที่ได้รับการถ่ายทอดมานะครับเชื่อกันว่าได้รับการถ่ายทอดมาจากก่อนที่เขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในสยามตรงนี้ครับในปัจจุบันเนี่ยครับเราก็พบว่าที่โต๊ะโมะเนี่ยก็ยังมีการร่อนทองอยู่นะครับก็ยังมีพบทองที่มีการร่อนอยู่แล้วก็ยังมีการเจอ แร่ทองอยู่แต่ว่าอัตราหรือ ปริมาณที่เจอครับก็ไม่ได้เยอะมากนักยังมีอยู่จนถึงปัจจุบันครับ
ก็ตอนแรกก็มามันก็มีเหมืองทองอยู่ข้างในน่ะเหมืองทองตั้งแต่สมัยสงครามโลกพู้นแหล้วเขามีเหมืองทอง ชาวบ้านก็บ่มาใหม่ๆก็บ่ทันได้มีสวนยางสวนยางมันยังเล็กอยู่ไงก็เลยพากันร่อนแต่ทองกิน เราต้องไปหาเอาบ่อนที่ว่ามันจะมี ทองติดหนาๆถ้าตักบันไดทองบ่ใครเห็นก็เดินหาที่ว่าจุดมันมีพอได้นะ มันจะมีบางจุดก็ดกบางจุดก็บ่หลาย ฤดูก็หน้าฝนนี่แหล้วเพราะว่ายางมันบ่ได้ตัดเนาะ ถ้าหน้าผลไม้ก็เก็บผลไม้แล้วอันนี้มันผลไม้บ่เป็นหน่วยก็ลงคลองกันพ่อแม่ก็เลี้ยงมากับทองนี่แหละเพราะว่าแต่ก่อนนี่มันบ่ทันมีผลผลิต เฮ็ดสวนยางเฮ็ดสวนผลไม้มีมังคุดมีเงาะมีทุเรียน แต่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีบัดนี้ก็ยางก็ถูกแล้วก็ตัดก็บ่ได้ตัดบัดนี้ ก็เลยร่อนทองกัน ร่อนทองกินแต่ก่อนมันหลายทอง สมัยป้ามาใหม่ๆนั่นกำละ400หาก็ง่ายนำ
เมื่อความสมบูรณ์ทางธรรมชาติหลอมรวมกับทรัพยากรที่สมดุลจากสายน้ำ แม่น้ำสายบุรีได้กลายเป็นหมุดหมายของผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ ให้เดินทางเข้ามาตั้งถิ่นฐานสร้างครอบครัวเป็นจำนวนมาก จนเกิดเป็นชุมชนทางพหุวัฒนธรรม ที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยพุทธคนจีนหรือคนมุสลิม ต่างก็พร้อมสานสัมพันธ์ร่วมกัน ในการสร้างชุมชนสังคมใหม่ และผลักดันความเจริญให้กับชุมชนของตนเองอย่างต่อเนื่อง
พูดถึงสุขิรินนะครับแล้วก็พื้นที่ในอำเภอสุขิรินเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณเหมืองหรือนิคมนะครับที่รอบ เหมืองโต๊ะโมะเนี่ยมีการเข้ามาของคนจีนดังนั้นเนี่ยจึงมีการเข้ามาของวัฒนธรรมจีนด้วยเราจึงพบความเชื่อแบบจีนศาลเจ้าแบบจีนนะครับในพื้นที่เหล่านั้นในขณะที่ move ที่3ที่เข้ามาก็คือคนจากอีสานคนจากภูมิภาคอื่นๆเข้ามาดังนั้นเนี่ยเราจึงพบว่ามีทั้งมลายูมีทั้งจีนและมีวัฒนธรรมอีสานหลายคนก็สงสัยว่าทำไมคนที่โต๊ะโมะเนี่ยถึงพูดอีสานได้นั่นก็เพราะว่ามีการย้ายมาตามนโยบายของรัฐบาลเพราะฉะนั้นจึงเห็นและกลายเป็นสังคมที่มีความหลากหลายทั้งทางด้านภาษาวัฒนธรรมนะครับศาสนาและความเชื่อครับ ด้วยความรุ่งเรืองเก่าอะครับก็จะทำให้ ในพื้นที่เนี่ยมีคนหลายชาติพันธุ์เข้าไปอยู่และเช่นเดียวกันนะครับปรากฏการณ์นี้เนี่ยไม่ได้มีแต่แค่ในสุขิรินถ้าเราดูในปัตตานีเองเราก็พบว่ามีคนจีนนะครับเข้ามาตั้งหลักปักฐานอยู่เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่อยู่ไม่ได้ต่างไปจากโตโมะหรือว่าในสุขิรินหรือแม้กระทั่งทางสายบุรีเองก็ยังมีคนจีนนะครับที่ไม่ใช่คนมลายูเนี่ย อาศัยอยู่เช่นเดียวกันเหมือนในมะลากาของมาเลเซียที่มีแม้กระทั่งลูกครึ่งหรือลูกเสี้ยวโปรตุเกสครับอยู่ในพื้นที่ต่างๆเหล่านั้น
ที่ตำบลตะลุบัน อำเภอสายบุรี คือสุดปลายลำน้ำสายบุรี ที่เดินทางจากยอดเขาสูง ไหลมาบรรจบกับผืนทะเลกว้างใหญ่ สู่อ่าวไทย แม้ในปัจจุบัน แม่น้ำสายบุรีจะไม่มีบทบาทในฐานะเส้นทางสัญจรสำคัญในการคมนาคมค้าขายอีกแล้ว แต่บริเวณปากแม่น้ำแห่งนี้ยังคงเป็นเส้นทางที่ชาวประมงพื้นถิ่นใช้สัญจร ออกเรือหาปลากันอยู่ทุกวัน ดังที่บรรพบุรุษของพวกเขาเคยเป็นมา
ผมจำความได้ว่าผมออกทะเลตั้งแต่ป.2 ครับผม ก็คือทำมาเรื่อยๆครับ เรียนไปทำงานไป ก็คือว่าช่วยทางบ้านด้วยอะไรด้วย ทรัพยากรทะเลมันไม่เหมือนอดีต อดีตของเยอะ ปัจจุบันมีของน้อย แล้วก็มีคนจับเยอะ ปลามีเยอะขนาดออกจากฝั่งประมาณ1 ไมล์กว่าๆ2 ไมล์ทะเลก็ได้ปลาแล้วครับ แต่ช่วงนี้แล้วแต่ช่วงครับ บางทีก็ออก6 ไมล์7 ไมล์ทะเล แล้วแต่ช่วง เพราะว่าช่วงอุดมสมบูรณ์นี่ออกประมาณ5 ไมล์ทะเลก็ได้เยอะ แต่ว่าช่วงของไม่มีนี่ก็ต้องออก10 ไมล์12 ไมล์บ้าง แล้วก็เราก็ต้องเสียค่าน้ำมันเพิ่มอะไรด้วย ก็ใช้ระยะเดินทางก็ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง แล้วแต่ช่วง แล้วแต่ช่วงฤดูของ ช่วงที่เราออกว่าช่วงหน้าไหนครับผม แล้วก็มีช่วงกุ้ง ช่วงปู แล้วก็ ช่วงหมึก แล้วก็บางเจ้าก็ล่อปลาแดงครับผม ออกปลาหมึกนี่ก็ประมาณเกือบๆ4 โมงเย็นครับผม กลับมาก็เกือบเช้า แล้วแต่ว่าจะได้ของหรือว่าไม่ได้ของ ก็แล้วแต่ช่วงครับผม บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ ปลาทูออกตี 3ครับผม ก็กลับมาประมาณ9 โมง 10 โมงครับ ปลาแดงนี่ออกประมาณ5 โมงกลับมาบ่าย 2บ่าย 3ส่วนปลาทรายนี่ก็ออกเช้าๆเหมือนกันครับ ประมาณ5 โมง 6 โมงกลับมาเที่ยงๆ สถานการณ์เดี๋ยวนี้ก็หาได้เรื่อยๆครับ ไม่ได้มากไม่ได้น้อย ส่วนมากปลานี้เถ้าแก่เอาครับผม แล้วแต่ของเพราะว่า แล้วแต่บางทีก็เถ้าแก่ไม่รับซื้อเราก็ไปขายตลาดต่อ แล้วแต่ราคา บางทีก็ราคาก็ตก บางทีก็ราคาก็ขึ้น ข้อดีของแม่น้ำที่เรามีคลองนี่ก็คือว่าเราสามารถเลี้ยงปลาได้ครับผม ก็คือว่าจากปลาเล็กๆที่เราเอากลับจากทะเลก็คือเราสามารถไปเลี้ยงปลาในกระชังได้ อย่างเช่นปลากระพงปลาทับทิมพวกนี้ครับผม แล้วก็การที่มีแม่น้ำมีข้อดีตรงที่ว่าออกทะเลตอนไหนก็ได้ เพราะว่าเรามีแม่น้ำเรามีปากล่องที่เรือไม่ติดครับผม มันดีตรงนี้ครับผม
แม่น้ำสายบุรีนับเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชาวปัตตานี แม้ในอดีตจะเคยเป็นเมืองท่าในการคมนาคม แต่ในปัจจุบันแม่น้ำสายบุรีถือเป็นห้องครัวขนาดใหญ่ของชาวประมง ที่สามารถออกเรือไปหาปลาเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว อีกทั้งยังเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของกลุ่มคนจีน คนไทยมุสลิม และคนไทยพุทธ เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ด้วยกันอย่างสันติ พร้อมเคารพกันในความแตกต่างของกันและกัน
มาอยู่ตั้งแต่ปศเท่าไหร่ปศ1818 18มาอยู่นี่ชุมชนตอนนั้นชุมชนนี้ก็ปกติดี ไม่มีอะไรมีก็ไม่ได้มีงานมีการศาลเจ้าก็คนอิสลามก็มาเยอะคนไทยเต็ม เขาก็มาเยี่ยมกันก็มาดู จีนกับไทยพุทธจีนกับพุทธก็เพราะว่าคนจีนก็นับถือศาสนาพุทธ ก็อยู่ด้วยกันแต่ว่าอิสลามเขาก็ดี เขาก็ไม่มีอะไรเขาก็มาพึ่งพาอาศัยกันอยู่ ไปมาหากันได้ ประมงอวนลากใช้อวนลากมั่งตกเบ็ดมั่งอวนลากมั่ง ก็ค้าขายก็ไม่มี ก็อาชีพอย่างเดียวนะคือประมงพอมีตัวแก่เรือก็ปีนนอนด้วยกันกับผู้อิสลามนี่กินนอนด้วยกันอยู่ด้วยกัน ก็เราเป็นลูกน้องเขา อยู่ด้วยกัน 3-4 วันก็ข้าวทีหนึ่งวันบางวันก็ออกเช้าตอนค่ำออกตอนค่ำข้าวก็เช้าก็มีเวลางานแต่งงานคนไทยก็ไป เขาบอกงานแต่งงานเป็นข้าวเหนียวคนไทยก็ไป แต่ว่าทางแต่ว่าเรามีเขาก็มาบางคนเขาก็มาเหมือนกันเสพลก็เรียนด้วยกันนะเรียนในวัดอิสลามก็เรียนด้วยกันกับไทยพุทธ อยู่ในวัดเรียนในวัด ก็ไปมาหาสู่กันอยู่ทุกวันผมไปทุกวันบ้านแขก ไม่เคยนะเขาไม่มีอะไร
เมื่อปักหลักเข้ามาอยู่แล้วครับ สิ่งหนึ่งที่ชนกลุ่มน้อยนะครับที่เข้ามาอยู่เนี่ยเขาก็ต้องดำรงชีวิตให้ได้ภายใต้คนส่วนใหญ่ในพื้นที่แต่สิ่งหนึ่งครับเราจะต้องทราบว่า ชนกลุ่มน้อยต่างๆเนี่ยก็ต้องการที่จะรักษาวัฒนธรรมของตัวเองเอาไว้ดังนั้นเนี่ยมันจึงเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าสังคมพหุวัฒนธรรมขึ้นอย่างจีนเมื่อเข้ามาอยู่กับคนมลายูครับแล้วก็แต่งงานกับคนมลายูคนจีนกลุ่มนี้ก็ปรับเอาวัฒนธรรมจีนมาเมิร์จกับมลายูและเกิดกลุ่มชาติพันธุ์ใหม่ขึ้นมาซึ่งเราเรียกว่ากลุ่มปรันกันแต่ในกรณีที่ไปแต่งงานกับคนในพื้นที่ที่ไม่ใช่มุสลิมไม่ได้เป็นอิสลามเนี่ยครับก็สามารถที่จะดำรงวิถีเหมือนเดิมแล้วก็สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ในสังคมและคนเหล่านี้ถ้าสังเกตให้ดีครับจะอยู่ในฐานะคนส่วนหนึ่งของสังคมและเป็นที่ยอมรับในสังคมว่าเป็นสมาชิกของสังคมด้วย
ในอดีต ย่านการค้าที่อำเภอสายบุรีจะคึกคักไปด้วยบรรยากาศการซื้อขาย ที่มีพ่อค้าทั้งชาวจีนและชาวมาลายู ตั้งเรือนแถวค้าขายอยู่เต็มสองฟากถนน แม้ปัจจุบันภาพเหล่านั้นจะเลือนหายไป แต่ตามอาคารบ้านเรือนบางส่วนบนถนนสายบุรี ก็ยังคงปรากฏร่องรอยแห่งความทรงจำ ที่ยังหลงเหลือให้กับผู้คนในชุมชนและนักเดินทาง ได้เข้ามารับรู้เรื่องราวในเชิงประจักษ์ทางประวัติศาสตร์ ที่เป็นอัตลักษณ์และเสน่ห์ของเมือง ผ่านความตั้งใจของคนรุ่นใหม่ ที่อยากร่วมกันรักษา อนุรักษ์ สังคมพหุวัฒนธรรม อันแข็งแรงของตน ให้กลายเป็นเสน่ห์ที่ขับเคลื่อนเมืองให้เติบโตขึ้นอีกครั้ง
คือตั้งแต่ผมจำความได้นะครับคือ สายบุรีเป็นเมืองที่เป็นเมืองท่าเมืองหนึ่งนะครับสมัยนั้นคือหมายถึงว่าการค้าขายต่างๆก็ติดต่อกับทางปีนังกับสิงคโปร์นะครับเป็นเมืองท่า ชุมชนเดิมๆก็เป็นของคนอิสลามแต่คนจีนได้อพยพมาอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจีนชาวจีนฮกเกี้ยนมณฑลฮกเกี้ยนของประเทศจีนนะครับซึ่งการที่ว่าเขามาเนี่ยเขาจะบอกต่อมาส่งต่อไปบอกว่าที่นี่เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ก็จะมาอพยพกันมาสังเกตดูว่าถ้าริมแม่ปากแม่น้ำสายบุรีเนี่ยนะครับ จะมีแพปลาอยู่รอบบริเวณหมดเลยนะก็มาจากคนจีนแต่ก็ลูกเรือก็เป็นชาวอิสลามส่วนเจ้าของเรือก็เป็นเฒ่าแก่ สมัยตอนที่สายบุรีนี่เขาจะมีสี่พหุวัฒนธรรมก็คือมีไทยจีนฝรั่ง แล้วก็อิสลาม วันตรุษจีน คนจีนก็จะให้อั่งเปาลูกน้องให้ขนมเทียนนะต่างๆพอวันลายอคนอิสลามก็นำข้าวต้มสามเหลี่ยมมาให้นะครับนั่นคือเป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วงานศพก็ไปแต่เขาไม่ได้ทำพิธีเพียงแต่ว่าไปเยี่ยม ไปคารวะศพนั้นได้ครับนั่นคือการอยู่ร่วมกันมีความสุข
แม้ความรุ่งโรจน์ของแม่น้ำสายบุรีจะผ่านพ้นไปพร้อมกับกาลเวลา แต่อดีตที่เล่าขานสืบต่อกันมาถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เป็นสิ่งที่ได้หยั่งรากฝังลึกตั้งแต่ต้นทานจรดปลายทางของแม่น้ำสายบุรีเส้นนี้ ก็คือวิถีชีวิตอันเรียบง่ายแต่โดดเด่นของผู้คน ที่ผสานความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนาและวัฒนธรรม มาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ โดยมีแม่น้ำสายทองคำสายนี้ เป็นจุดเชื่อมความสัมพันธ์ที่ยังคงเหนียวแน่นจวบจนปัจจุบัน กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม